คุณพ่อคุณแม่ของพวกเราใช้เข็มขัดกันทุกคน อยากรู้ไหมว่าเข็มขัดทำได้ง่ายขนาดไหน ตามมาดูเลยครับ ที่เห็นนี่เป็นส่วนประกอบที่เอามาทำเข็มขัดครับ มีหัวเข็มขัด ห่วงเหล็ก หมุดตาไก่ เครื่องประดับสวยๆด้วย ที่ลืมไม่ได้ก็คือ แผ่นหนังที่ทำจากหนังวัวครับ เริ่มจากการสร้างแบบที่เรียกว่า pattern ซะก่อน วาดแบบบนกระดาษแข็งตามขนาดที่ต้องการ เสร็จแล้วก็เอาแบบกระดาษไปทาบบนแผ่นหนัง วาด pattern ลงบนแผ่นหนังอีกที ตัดแผ่นหนังตาม pattern ถ้าจะให้ดี ใช้กรรไกรตัดหนังโดยเฉพาะจะดีที่สุดนะครับ ตัดเสร็จก็จะได้แผ่นหนังหลายๆเส้นหลายๆสีออกมาแบบนี้ ตอกรูลงแผ่นหนังตาม pattern รูเหล่านี้มีไว้เพื่อเอาไว้ใส่หมุดยึดตาไก่ แผ่นหนังมีความหนาเลยต้องใช้เหล็กเจาะตอกเอาแรงๆแบบนี้ครับ ทีนี้ก็จะประกอบชิ้นส่วนเข้าด้วยกันละ เริ่มจากทำปลอกเข็มขัดก่อน เอาไว้ร้อยปลายเข็มขัดกลับเข้ามาไงครับ ติดหัวเข็มขัด แล้วก็ตอกหมุดยึด พับแผ่นหนังร้อยเข้ากับห่วงเหล็ก แล้วก็ตอกหมุดยึดอีกที ติดเหล็กปลายเข็มขัด เก็บงานให้เรียบร้อย สุดท้ายก็เจาะรูติดเครื่องประดับ รูปดาวรูปเพชรสวยๆพวกนี้เข้าไป โอ้โห เข็มขัดทำเองสวยจังเลย เข็มขัดมีไว้คาดเอว ให้เราใส่กางเกงแล้วไม่หล่นปูดลงมาอันน่าดูนางแบบเขาเราซะบ้าง โอ้ย อิจฉาจัง